ช่วงนี้ไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าใหม่ๆบ้างเลยนะปุ๊กปิ๊ก
ไม่มีงั้นเหรอ ฉันว่ามันล้นตู้แล้วนะพี่ฝนนะ
หล้นตู้ที่ไหนเนี่ยกระเป๋าใหม่ๆไม่มีเลย
พี่ฝนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพราะว่ากระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าไม่ค่อยจะมีใหม่ๆมาเลยแฮะ
ไม่มีใหม่ๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนอยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าที่เต็มตู้อยู่นี่ทำไงอ่ะ
ที่เต็มตู้อยู่เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ที่เต็มตู้อยู่นี่ก็กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าไง
อืม แต่ว่านะ รู้สึกว่าตัวเกมเขาจะอัปเดตใหม่ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ
ฮะอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาอัปเดตใหม่มีชุดใหม่ๆมาด้วย ไปลองดูกันไหมล่ะพี่ฝน
ชุดใหม่เสื้อผ้าใหม่รองเท้าใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านะมีครบเลยนะ
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไร
เราจะต้องพาพี่ฝนไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนี่ไง เขาอัปเดตร้านเสื้อผ้าใหม่
ร้านเสื้อผ้าใหม่สุดหรูดีจังเลย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าคนเยอะจังเลยนะ วันนี้เปิดวันแรกหรือไงเนี่ย
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่ารองเท้าสีแดงคู่นี้น่าจะเหมาะกับพี่ฝนมากเลยนะครับ
ไหนๆฉันลองใส่รองเท้าดูได้ไหม
ปุ๊กปิ๊กนี่รองเท้าสีแดงคู่นี้เป็นรองเท้าที่สวยมากเลย
ตรงนี้ยังมีอีกพี่ฝน มีต้องสามคู่แน่
รองเท้ามีอย่างเยอะนี่รองเท้าผู้ชายนี่นะ
เท่ดีเหมือนกันนะ ลองใส่ดูดีกว่า
เป็นไงมั่งอ่ะ
รู้สึกเดินแล้วตัวสูงขึ้นนิดหน่อย
อย่างเท่เลยเพราะฉะนั้นนะนะวันนี้สงสัยพวกเราน่าจะได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าใหม่กันคนละชุดอย่างแน่นอนแหละ
ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เอกไม่เคยซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใหม่มานานแล้ว
จริงเหรอ
จริงจริงดูดิ ใส่ชุดเดิมมาตลอดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นนี่เลยรองเท้าคู่สีแดงนี้พี่เอกลองใส่ดูไหมอ่ะ
ก็สวยดีนะ
สวยดีมากเลยอย่างเท่เลยเขามีท่าทางลองรองเท้าใหม่ด้วยนี่นะ
ใช่แล้ว นี่ไง สีแดงเหมือนของพี่ฝนเลย
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะลองใส่รองเท้าคู่นี้นี่เขาอัปเดตกันที่เราจะดูกระจกแล้วก็มีท่าทางดูรองเท้าด้วย
หมายความว่ารองเท้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นชุดคู่กันเหรอ
น่าจะใช่นะพวกปีกนี่กระเป๋าใบนี้สวยจังเลย
กระเป๋าสีเงินนี่เงาแวววับเลยพี่ฝน
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนกระเป๋ารูปดาวนี่ก็สวยจังเลย
นี่ดาวเหรอ ตอนแรกเพจนึกว่ามาเฟือง
<laughs> ก็เป็นรูปดาวไง
รูปดาวงั้นเหรอ
ใช่เป็นรูปดาวแต่เดี๋ยวก่อนดูเหมือนกับว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างหรือไม่ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
ลองเข้าไปถามเขาดูดีกว่าพี่ฝน
ใช่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรามาซื้อกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าใหม่แล้วเห็นพี่ผู้ชายนะคะถือรองเท้าคู่นี้สวยมากเลยแต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะต้องการขอความช่วยเหลือมีอะไรให้พวกเราช่วยไหมคะ
คือไม่มีหรอกครับผมต้องการรองเท้าแบบนี้แต่ว่าอยากได้เป็นสีเขียวนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วต้องการตามหารองเท้าที่เป็นสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพวกเราเดินไปดูให้นะครับ
ดูท่าทางแล้วพี่คนนี้เขาน่าจะซื้อรองเท้าสีเขียวแต่ว่าน่าจะไม่มีมีสีชมพูแทน
มีสีชมพูแทนงั้นเหรอ
ใช่ทำไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลองดูตรงนี้ก่อนมีไหมพี่ฝนนั่นสีชมพูอ่ะ
สีชมพูใช่ไม่มีคู่ที่เหมือนกันนะแต่ว่าสวยดีนะ
จริงก็เปล่ามีสีดำสีขาวสีน้ำเงินสีน้ำตาลแต่ไม่มีสีเขียวเลย
ใช่แล้วคู่นี้ใช่หรือเปล่า
แต่คู่นี้ก็สวยดีนะ
ไม่เหมือนกับคู่ที่พี่เขาเลือกมานี่นะ
รองเท้านี่เป็นรองเท้าแบบรองเท้ากีฬานะพี่ฝน
รองเท้ากีฬาไหนอ่ะ
นี่ไงที่พี่ฝนหยิบมาด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้รองเท้าส้นสูงต่างหาก
เมื่อกี้รองเท้าส้นสูงพี่เอกหยิบใส่กล่องมาแล้วไง
แต่เดี๋ยวก่อนกระเป๋าใบนี้สวยจัง
กระเป๋ามีทั้งสีเงินแล้วก็สีทองด้วยนะ
น่ารักจังเลยลองทดลองสะพายดูหน่อยนะ
แล้วพี่ฝนเลือกได้ยังว่าจะเอากระเป๋าใบไหนเนี่ย
เก็บไปหมดแล้วไง
เก็บหมดทุกกระเป๋าเลยเหรอ
ใช่เก็บไปหมดทุกกระเป๋าแล้ว
ใช่แล้วเก็บมาทุกกระเป๋าแล้วตอนนี้เอามาคล้องอยู่ที่พี่เอกแล้วด้วยเนี่ย
<laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะเรายังตามหารองเท้าคู่สีเขียวที่หน้าตาเหมือนกับสีชมพูอันนี้ไม่เจอเลย
ลองไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอละมั้งพี่ฝน
ไม่น่าจะมีหรือเปล่านี่กระเป๋าใบนี้สวยจังแล้วนี่อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเข็มขัดหรือเปล่าเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนนะน่าจะไม่ใช่นี่น่าจะเป็นเชือกผูกรองเท้าหรือเปล่า
เชือกผูกรองเท้ามาอยู่เลยตรงนี้ล่ะ
เชือกผูกรองเท้าคู่สีชมพูนี้ไง
ใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ใช่จริงด้วย
ใช่จริงๆด้วยหรือว่า
หรือว่าอะไร
เขาน่าจะตามหาความลับเกี่ยวกับรองเท้ากับเชือกผูกรองเท้าหรือเปล่า
อืม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับรองเท้ามีเชือกผูกแล้วดูสวยขึ้นผมเอาคู่นี้แหละครับ
ดีใจด้วยนะคะในที่สุดก็ตามหารองเท้าที่เหมาะสมจนเจอแต่เดี๋ยวก่อนนี่กระเป๋าใบใหม่นี่นา
พอดีผมเจออยู่ตรงนั้นนะครับแล้วรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาให้นะครับ
เป็นของขวัญเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับเป็นของขวัญนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วพอเราตามหาเชือกผูกรองเท้าให้เขาเรียบร้อยเขาจะมีของขวัญมามอบให้กับเรา
แบบนี้นี่เองนั่นอะไรอะพี่ฝน
เก็บใส่กล่อง
ที่นี่เขาเก็บใส่ถุงสวยงามเลยอะ
ดีจังเลยเพราะฉะนั้นนะนะวันนี้เราจะเก็บกลับไปให้หมดแล้ว
ฮะเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะวันนี้อุดหนุนหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราจะทำการใส่กล่องกลับไปให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับว่าแต่ว่ากี่คู่แล้วเนี่ย
<laughs> ดีจังเลยสวยมากเลยมีทั้งกระเป๋ารองเท้าคู่ใหม่
ยังขาดเสื้อผ้าอยู่ไม่ใช่เหรอยังไม่ได้ไปดูชุดเลย
จริงด้วยแฮะเพราะฉะนั้นนะนะเราอาจจะต้องไปดูเสื้อผ้าสวยๆใหม่ๆด้วยนะ
นี่ครับคุณคนขายผมเตรียมบัตรมาให้แล้วครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพวกเรานะคะมีของสัมมนาคุณให้ด้วยนะคะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ถุงเท้าค่ะสวยๆค่ะเป็นของแถมค่ะ
อ๋อได้ถุงเท้ามาดีเหมือนกันเอาพี่ฝนใส่เลยเหรอ
นี่ไงพอเราใช้การ์ดใบนี้เขาก็เลยให้ของขวัญเรามาใหม่
แบบนี้ดีจังเลยนะ
สวยมากเลยได้เวลาไปใส่เสื้อผ้าแล้ว
แล้วเสื้อผ้าอยู่โซนไหนกันเนี่ยครับ
จะต้องเดินเข้าไปด้านในหน่อยนะคะ
พี่ฝนดูนี่ดิมีห้องเรือลองชุดด้วยนะ
มีห้องลองชุดเหรอ
นั่นไงมีห้องลองชุดด้วย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะลองใส่เสื้อผ้าใหม่ๆดูก่อนก็แล้วกัน
หยิบมากี่ตัวเนี่ย
โอ้โห หยิบมาอย่างเยอะเลยฉันไม่ได้นับจำนวน
ไม่ได้นับจำนวนด้วยเหรอ
นี่ไงมีมงกุฎที่คาดผม
แล้วกระเป๋าพวกนี้ที่หยิบมานี่จะใส่ไปในวันนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่จะต้องใส่ไปวันนี้แต่ดูแล้วนะนะวันนี้เป็นวันคริสต์มาส
คริสต์มาสที่ไหนล่ะพี่ฝนไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอแล้วตกลงวันอะไรกันแน่
ลองถามเพื่อนๆดูดิเขารู้กันอยู่แล้วล่ะว่าวันอะไร
งั้นเดี๋ยวให้เพื่อนคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าวันนี้พี่ฝนใส่ชุดสีแดงจะตรงกับวันอะไร
พี่ฝนไปแต่งตัวแล้วพี่เอกเลือกชุดมั่งดีกว่านะ
จอคิดว่านะคะพระเอกจะต้องใส่สูทสีแดงหล่อๆเท่ๆแบบนี้ดีกว่านะครับ
เหรอชุดสีแดงก็เท่ดีเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะชุดสีแดงอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับจะได้ตรงกับวันนี้ไงล่ะครับ
เอาแล้วพี่ฝนเขาจะใส่ชุดสีอะไรพี่เอกก็ไม่รู้
พี่ฝนเขาจะต้องใส่ชุดสีแดงอย่างแน่นอนแล้วครับจอร์จคิดว่านะครับ
จะใส่ได้ตรงกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อลองถามโบดูสิครับ
โบ
โบบอกว่าแน่นอนครับ
ไม่เคยใส่ชุดสีแดงทั้งตัวแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้พี่เอกหล่อมากเลยครับ
แบบนี้งั้นเหรอ
แล้วก็จะต้องมีเนคไทสุดเท่ด้วยนะครับ
ใช้เนคไทแบบไหนดีล่ะจอร์จ
เนคไทแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้เข้ากับชุดใช่ไหมครับโบ
บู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 
โบบอกว่าวันนี้พี่เอกหล่อมากเลยแต่อย่าลืมที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วพี่เอกจองห้องอาหารเอาไว้หนึ่งโต๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่เซอร์ไพรส์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเซอร์ไพรส์ทุกคนกินข้าวด้วยกันเถอะ
ดีจังเลยวันนี้นะนะพวกเราได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ามาใหม่แล้วที่สำคัญได้กินอาหารอร่อยๆมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
บู